สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาวัดหงส์ทองเนาะค่ะมื้อนี้เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆแล้วก็ไปทำบุญตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดื่มมาดื่มชากาแฟก่อน โอเคส้มมานำ เดี๋ยวรอท่านมรรคทายกเนาะค่ะ ดื่มน้ำแป๊บนึงนี่ก็จะเป็นบรรยากาศคาเฟ่เนาะค่ะ ข้างหน้าเจี๊ยบกะจะเป็นสกายวอล์กเนาะค่ะ เดี๋ยวไปย่างเบิ่งสกายวอล์กนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ขาข่อยสิบ่สั่นบ่ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะที่ให้กำลังใจกันมาเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นช่องทางอ่าทุกช่องทางเนาะค่ะ ที่มีชื่อว่ากะแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องวิทย์หนี้วิทย์สินเนาะ นั่งอยู่ข้างในดีกว่าเพราะว่าข้างนอกมันลมทะเลเนาะค่ะ เพราะว่าวัดหงส์ทองมันอยู่ทะเลเนาะค่ะ ลมพัดแฮงพี่น้องเอ้ยไปธุระมาเมื่อเช้าไปเบิกอ่ะ ค่าอิหยังเกาะเขาเอิ้น ค่าขาดผลประโยชน์ในการใช้รถเนาะค่ะ ได้แล้วบ่ ต้องดื่มต้องดิ่งจั่งสิมีแรง ถ่ายคลิปจั่งสิมีแรงทำบุญ แต่ว่าข้อยอ้วนบ่น้ำหนักข้อยขึ้นสองโล ทะเลพี่น้องเดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นทะเลเนาะค่ะ ลมเย็นแฮงพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นสกายวอล์กเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังให้นอกคำว่าเจ็ด เจ็ดตัวเดียว เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเขาแต่ดงแต่ป่าเขาแต่ถ้ำหลายมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพามานั่งอยู่วัดเนาะค่ะ ทะเลลมพัดวีวี อันนี้ชามะนาวใช่ไหม ชามะนาวทำไมมันเหมือนชาดำเย็น รสพระธรรมพี่น้อง กินเค้กไหม เค้กส้ม ตัวเองกินก่อน อ่ะ กินก่อนข่อยก็ได้ คนเคืองเด้ออย่ากินเบิด เย็นสบายสบายทุกคน ร่ำรวยสุผู้สุคน เลขนำโชคนำลาภมื้อแลงเนาะค่ะก็น่าจะเป็น มักเจ็ดพี่น้อง ที่เหลือก็บ่ค่อยรู้ อุ๊ยลมพัดแรง หัวแฮงเถิกอยู่ แฮงเถิกเติม สกายวอล์กพี่น้อง ภูมิใจนำเสนอแฮงเนี่ยอันละอันป้าๆน่ะสกายวอล์กย่างอ้อมไปนะคะ เป็นพระมหาเจดีย์เนาะค่ะพี่น้องที่เฮาขึ้นไป ที่เฮาจะขึ้นไปสักการะเนาะค่ะตรงนั้น ก็จะเป็นรูปพญาครุฑเนาะค่ะสี่ทิศเนาะค่ะตรงนั้น ขออนุญาตอ่าหมุนกล้องเอาเนาะค่ะแพนเป็นกล้องหน้า บ่ได้กลับกล้องเนาะค่ะพี่น้อง คิดฮอดซุผู้ซุคนเนาะค่ะช่วงนี้ก็ทนเบิ่งหน้าข่อยบ่อยๆไปก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ข่อยก็ ว่างอยู่อาทิตย์ที่แล้วข่อยบ่ว่างเนาะพี่น้อง อาทิตย์นี้ข่อยว่างข่อยพาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภอย่างเดียวแหละ ก็มีพี่น้องบางคนทักมาเนาะค่ะว่า เฮ็ดจั่งใดสิมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้องคำเดียวสั้นๆค่ะ บุญค่ะ บุญและบารมีที่เราทำแค่นั้นล่ะพี่น้อง แต่สำหรับคอมเมนต์ที่แย่ๆ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็แคปมาให้ข้อยเบิ่งเนาะค่ะก็ ขอบพระคุณเนาะค่ะพี่น้องแต่คุมื้อนี้บ่ได้สนใจอิหยังเนาะค่ะแค่มีเงินในบัญชีก็พอใจแล้วเนาะค่ะผู้ใดสิฮ้ายสิด่าก็ อ่าก็ปล่อยหัวมันไปเนาะค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดซังเฮาแรงๆเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮาหลีกเลี่ยงบ่แบบบ่ไปต่อล้อต่อเถียงหรืออิหยังแล้วเนาะค่ะพี่น้องถ้ามันซังเฮาแรงๆมันยังตามตอแยหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะก็ให้บอกมันไปโลดถ้าซังผู้หลายก็ไปมุดดินแก่นตายบอกมันไปมุดดินแก่นตายโลด ผู้ใดมันซังหลาย <laughs> เขาแฮ่งซังเฮาเฮาแฮ่งรวยเด้พี่น้องคิดซะว่าผู้ใดซังเฮาเฮาแฮ่งสิรวยคิดแบบนั้น คือข้อยเว้านั่นล่ะ คันมันซังเฮาหลายก็บอกมันไปมุดดินแก่นตายโลด ต้องหัวขวนดอกไอ้วุฒิ เรื่องจริง หืมเค้กส้มก็ส้มแซ่บอยู่ อันนี้ก็เค้กส้มอันนี้ก็ชามะนาวเอา พออะ แซ่บอยู่ แซ่บ แซ่บ แก้วจักบาท
สี่สิบ
สี่สิบห้าบาทอร่อยมากเลยสี่สิบห้าบาทปกติแก้วหนึ่งตั้งห้าหกสิบใช่ไหม ที่เรากินประจำอ่ะนกแก้วอ่ะ นกแก้วเท่าไหร่ อืมนกแก้วหกสิบอันนี้สี่สิบห้าบาทลดพระธรรมพร้อมเอาเงินเข้าวัดพร้อม กินข้าววัดนี่จะแม่นแซ่บกินโรงทานกับกินข้าววัดนี่จะแม่นแซ่บเมื่อวานเว้าเรื่องกินข้าวไปกินอยู่อ่ะ อุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะโรงทานอ่ะคุณเอเนาะค่ะพี่น้องผู้ที่เพิ่นปั้นพญานาคเนาะค่ะเมื่อวานผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็ น่าสิคุ้นเคยดีมึง โบท็อกซ์ต้องเข้าแล้ว เว้าให้บุญเนี่ย โบท็อกซ์ เขาแต่ดงแต่ป่าสภาพบ่เป็นหยังแค่สังขารมีเงินก็พอแล้วอย่างอื่นช่างมัน บ่ค่อยได้สนใจดอก มันบูดปะเนี่ยหรือมันเป็นแบบนี้ เอากิน มาเจ็ดมื้อแลงมาเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ข่อยพักผ่อนตัวช่วงนี้ข่อยก็บ่ได้อิหยังมากมายเด้ให้เลขไปบ่ถือก็มาด่าข่อยข่อยก็เลยตัดปัญหาอิหยังที่ข่อยสำบายใจข่อยก็เฮ็ดก็คือแบบ งดให้หวยให้เป็นช่วงๆเอาเนาะค่ะพี่น้องช่วงใดทำบุญหลายๆก็ขอให้เนาะ หวยมันบ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดสิถูกบ่ถูกแต่เมื่อวานข่อยหลับหูหลับตาซื้อห้าเก้าห้าหกข่อยก็ยังถูก มันอยู่ที่จังหวะบุญขนาดข่อยเข้าวัดคุมื้อทำบุญแทบคุมื้อนะ เจ้าคิดเอาโลด บุญอย่างเดียวค่ะที่เฮ็ดให้ถูกหวย มื้อนั้นก็ มื้อนั้นก็ส่ำพี่น้องเห็นนั่นล่ะพี่น้องที่ให้แนวทางไปอะสามห้องรวด อิหยังก็ลำบากก็ย้อนไปถอนแข้วพี่น้อง อันนี้บางคนว่าข่อยให้เป็นสอง อันนี้เจ็ดเด้ เอากลับให้เจ็ด บ่รู้มักเจ็ด ตัวเลขนำโชคนำลาภมื้อนี้ก็มักเจ็ดตัวเดียวนั่นล่ะ ไปแปลไปหาโลด ผู้ใดที่จะไปแบบ ไปเที่ยวประเทศใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกลับมาให้ได้เงินได้คำเนาะพี่น้อง ข่อยน่ะเฮ็ดหน้าอย่างนี้ตลอดลมมันพาข่อยแพ้แสงข่อยลืมเอาแว่นตามาปกติข่อยสิใส่แว่นเด้ถ้าเจอแดดนะ เจอแดดเจอลมสายตาข่อยบ่ค่อยดีเพราะว่าข่อยจ้องคอมจ้องโทรศัพท์หลาย มานั่งขายยาขี้โม้ให้หมู่เจ้าฟัง ก็คือบางคอมเมนต์ที่ว่าข่อยจั่งซั้นจั่งซี้ข่อยก็บ่ได้ไปสนใจข่อยก็เลยบอกมันไปผูกคอตาย ข่อยซังบ่แม่นว่าไปผูกคอตายขอโทษขออภัยพี่น้องข่อยก็เลยบอกมันถ้าซังกูหลายก็ไปมุดดินแก่นตายโลด พากันหัวขวัญ เอฟ ซี ที่ไปอ่านคอมเมนต์ข่อยอันที่ข่อยคอมเมนต์อยู่ YouTube อะ อืม อิ่มแล้วเอาไปทิ้งให้หน่อยมันลม อันนั้นก็ได้ กินแล้วยังใส่เขาอีก นิสัยชั่วร้าย อืมอย่างนี้ก็ได้ อืมเอาไป อย่าหายอย่าว่ากันถ้าคน สถิติในการให้หวยข่อยรัฐบาลสิบสี่งวดติดแค่นั้นข่อยก็พอแล้วที่เหลือก็แล้วแต่เพราะว่าข่อยบ่ได้มานั่งแบบ เป็นผู้หยั่งรู้ว่าต้องรู้ว่าหวยมันสิออกหยังมันก็มีเข้ามีหลุดโอ้ยรู้ปานนั้นก็บ่เฮ็ดงานให้มันเมื่อยแหละ สิเฮ็ดหยังงานซื้อเลขเบิดปีแหละ ลมพัดวีวี อีกระปูก็หลายหลายเด้แนมอีกระปูมันไต่ลงท่อนะ กระปูมันไหลลงท่อ เออสบายดื่มดิ้ง ไปดื่มไปดิ่งมื้อนี้ไปดื่มไปดิ่งกินน้ำเบิดสามแก้วแล้วน้ำหวานเบาหวานถามหาข่อยตายแท้ๆข่อยอนาคตเบาหวานเนี่ย เจ็บแข้วพี่น้องอย่าถือสาเด้อเว้าหยังก็ยากแต่นำแข้วไปถอนแข้วจะแม่นนานเซามันเป็นแข้วกรามฟันข้างในเนาะค่ะพี่น้องมันก็จะเซาแหน่ แต่บางเทื่อก็หัวขวัญเจ้าของเดะบางเทื่อนั่งเว้าโทรศัพท์จั่งซี้เนาะคนรอบข้างก็สิว่าผีบ้าเนาะ แต่อยากบอกพี่น้องว่าพี่น้องผู้ใดที่อยากหารายได้เสริมเนาะค่ะพี่น้องก็เฮ็ดแบบ ช่องทางออนไลน์เนาะค่ะมันได้เงินเดือนอีหลีบางเทื่อได้หลายกว่าเฮ็ดแบบ จบปริญญาเงินเดือนก็สตาร์ทแค่ บ่กี่หมื่นเนาะค่ะพี่น้องหมื่นกว่าบาทบ่พอสองหมื่นปริญญาแต่ว่าถ้าเราแบบ ใช้สมองเนาะค่ะหาทางแบบช่องทางออนไลน์เนาะค่ะหาเงินมันจะได้เร็วกว่าพี่น้องเชื่อข้อยนี่ ได้เร็วแล้วก็เงินดีพร้อม อย่างเฮ็ดช่องเปิดช่องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะพี่น้อง มันก็ได้เงินได้จริงๆพี่น้อง บางเทื่อเรามีเงิน อ่า ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ซื้อทางก็ญ้อนเราแบบเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ่ายคงถ่ายคลิปลงไป ไผว่าบ้าก็บ่ต้อง เออ ก็แล้วแต่เขาพี่น้อง เราถ่ายคลิปเราได้เงิน เราได้เงินเดือนหลายหลายพร้อมเดะ เฮ็ดไปพี่น้อง สู้สู้เด้อผู้ใดที่กำลังท้ออยู่ เบิ่งคลิปข้อยข้อยก็อนุโมทนาให้เบิดซุคนแหละ เพราะว่าหยังว่าติ เดี๋ยวข้อยก็ตายแหละ ข้อยบ่อยู่ค้ำฟ้าดอก ผู้ใดที่ดีกับข้อย ผู้ใดที่มีเมตตาต่อข้อย ข้อยก็มีเมตตากลับคือกัน คนเราถ้าอยากให้คนอื่นเมตตาก็ต้องรู้จักเมตตาคนอื่นบ้างเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าแสวงหาผลประโยชน์จากคนอื่น คือแบบเอาผลประโยชน์ใส่เจ้าของอย่างเดียว บ่รู้จักเมตตาให้เขา ก็บางคนทักแชตมาเนาะค่ะว่าขออ่า ขอให้ข้อยช่วยนู่นนั่นนี่ บางคนก็ถูกหวยจนวิดหนี้วิดสินก็มีเนาะค่ะ คนที่อยู่ใกล้ตัวข้อยมีเยอะแยะ ข้อยบ่เอามาแบบเอามาลงซื่อซื่อ แต่ข้อยอยากบอกว่าการที่ข้อยถูกหวยดู๋ดู๋นี่ก็เป็นนำบุญที่ข้อยเฮ็ด พี่น้องรุ่นแรกแรกที่เพิ่นติดตามข้อยในระยะปีหนึ่งเพิ่นรู้ดีว่าข้อยเป็นคนจั่งใด สำหรับผู้ใดมาเห็นคลิปข้อยแล้วคอมเมนต์บอกข้อยไปบวชน่ะ มึงบอกเจ้าของได้ก่อน มึงไปบวชก่อนจั่งมาบอกกูเนาะ อืม ข้อยเป็นคนเว้ากูเว้ามึงเว้าสไตล์แบบตรงตรงอยู่แล้ว เหลื่อมตาแรงพี่น้อง สู้แสง ปกติต้องใส่แว่น แต่วุฒิก็บ่หยิบมาให้แหน่เว้ย อยู่หน้ารถน่ะ ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง รักกันไว้ ข้อยนี่ โอ๊ย มีเงินหลายหลายข้อยสิให้พ่อให้แม่ข้อยแล้วข้อยก็สิไปหาเลาะทำบุญบ่ต้องห่วงค่ะ เงินที่ได้จากโชคลาภข้อยทำบุญอยู่แล้วค่ะ บางเทื่อเฮ็ดเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ปีนี้ก็ได้เป็นเจ้าภาพกะ เจ้าภาพ อ่า หลายวัดอยู่เนาะค่ะ กฐินผ้าป่าเนาะค่ะพี่น้อง ก็เว้าตรงตรงค่ะพี่น้อง อย่าแบบหวังผลประโยชน์กับคนอื่นหลาย หัดเมตตาคนอื่นบ้าง ยิ่งเราเมตตาคนอื่นเรายิ่งได้กลับมาอย่างแบบหมื่นเท่าพันเท่าล้านเท่าพี่น้อง โอ้ บัดนี้บ่เสียชาติเกิด เมื่อวานลงเขา มื้อนี้มาทะเล เออ มื้ออื่นสิไปไสล่ะ มื้ออื่น มื้ออื่นน่าจะไปสักการะองค์ปู่ภุชงค์นาคราช ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา ปู่ยัสมันนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง มื้ออื่น อ่า เส้นระยองเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดว่างก็สามารถไปเจอกันได้เนาะค่ะ วัดถ้ำเขาประทุน เว้าไปนำหลับตาไปนำเนาะค่ะพี่น้อง แสงข้อยบ่สู้แสงตั่ว แต่ข่อยบ่แม่นกระสือดอก ข่อยบ่สู้แสง เพราะว่าตาข่อยบ่ค่อยดี มันเฮ็ดงานเกี่ยวกับคอม เกี่ยวกับโทรศัพท์หลายเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปอ่าทำบุญต่อเนาะค่ะ น่าจะถึงบ้านประมาณ สองสามทุ่มเนาะค่ะมื้อนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ ร่ำรวยวิทย์หนี้วิทย์สินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอาทิตย์นี้เนาะค่ะ ถ้าเกิดว่างเจี๊ยบจะพาพี่น้องเนาะค่ะ ไปถวายผลหมากหลากไม้ไปสักการะปู่ยะ ขออภัยค่ะ ไปสักการะปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ฤาษีหน้าเสือ ปู่องค์ดำนาคราชแห่งยอดเขาชมพูเนาะค่ะ อาทิตย์นี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดว่างกะทักมาเนาะค่ะ เจี๊ยบยังบ่ทันคอนเฟิร์มเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบจะเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดนครนายกเนาะค่ะ เพราะว่าจะไปอ่า ไปหาแม่เมืองลับแลเนาะค่ะ ไปขอโชคขอลาภแม่เมืองลับแลแล้วก็พ่อเมืองลับแลเนาะค่ะ อยู่ดงละครเนาะค่ะ มันเป็นเมืองเก่าแล้วก็ไปสักการะปู่ขาวเนาะค่ะ ปู่พญานาคเนาะค่ะ หรือว่าปู่ขาวของเฮาเนาะค่ะ อยู่บ่อน้ำทิพย์เนาะค่ะ ศักดิ์สิทธิ์อย่างมากค่ะสำหรับดงละครเนาะค่ะ แล้วก็ไปขอโชคขอลาภเนาะค่ะพี่น้อง อ่า หลวงพ่อปากแดงเนาะค่ะ วัดพรามมณีเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปวัดมณีวงศ์เนาะค่ะ เขาทำเปิดโชคเปิดลาภอยู่วัดมณีวงศ์เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องค่ะร่ำรวยวิทย์หนี้วิทย์สินค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ